อาสาคือแต่งตัวดีแท้
เห็นแล้วอาสาแล้วเห็นอาสาแล้ว
เฮ้ยมองเขาสิไล่สดภาษาเขาบ่มีแล้ว
พวกอาสาบ่เห็นรถเฮาไหม
เห็น
บ่เห็นพี่ เสื้อนี่ถ้ามันเห็นมันว่อแล้ว
ไม่ใช่ของข่อยมันคือตรงนี้
มี
ไม่เป็นหุบกล่องบ่เป็นหุบวิดีโอเลยี
ม
เออ ผมมีสิ
บอกว่า บอกเนี่ย
เป็นด่านตรวจของ
เขาคิดอะไรอยู่เราจะไปเขา
เอา
สภ
ที่ไหน
ละดีเอาเอาเอา
สภหนองขาม ด้านหน้าครับ
นี่นะ
ใช่หรือเปล่า
นั่นนั่นแดงๆเขาจอดทางนี้แล้วเนาะ
อ๋อนี่บ่ บ่
จอดหนาว
ดัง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  เริ่มการถ่ายทอดสด สามสองหนึ่ง
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ค่ำคืน สวัสดีค่ะ
ไม่อะไรละท้าย มาเลย มาเลย ขอตรงก็ได้ครับขอตรงขอออกมา จะบอกเกก้าเขาเข้าเดินก็ได้ตรงเลย
จอดซ้าย
จอดนี่แหละจอดนี่แหละจอดนี่แหละพี่
เรียกไปเถอะ บอกว่าคนเดินแล้วกัน
ลงก่อนนะลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวจะไปจอด
เออผมลงก่อน เออ แบ่งปันบรรยากาศ จุดตรวจ สภ.หนองขาม ก็วอบอกกันแล้วล่ะครับ วอบอกกันแล้ว เรามาดูกันว่า ใช้เจ้าหน้าที่ กี่คน และใช้ตำรวจกี่คนนะครับ เป็นจุดตรวจของสภ.หนองขาม สวัสดีครับ อันนี้จุดอะไรท่าน
จุดตรวจการปราบปรามครับ
จุดตรวจ จุดตรวจจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์
ใช้แอลกอฮอล์ครับ
ป้องกันปราบปราม
แอลกอฮอล์อยู่กับงานป้องกันปราบปราม
ครับ
จราจรครับ
ของสภ.หนองขามนะครับ เรามาดูกันว่าใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจกี่นายและใช้อาสากี่นาย รถติดยาวเป็นกิโลช่างมันกูไม่สนใจอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บตั้งต่อตั้งต่อเพิ่งตั้งเมื่อกี้เอง อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บตั้งต่อ พี่เป็นอาสาพี่มีสิทธิ์ใช้เครื่องเป่าเขาได้เหรอ
เขาให้ผมถือมาเก็บครับ
โอเค อย่าอย่าอย่าใช้นะเป็นอาสาอย่าไปใช้เครื่องอุปกรณ์นะ ให้ตำรวจเขาใช้นะครับอาสามีหน้าที่แค่โบกรถอย่าทำอะไรเกินหน้าที่ตัวเอง บริเวณนี้ บริเวณเรียกตรวจเรียกค้นเนี่ยนะครับ จะต้องมีไฟจะต้องมีกล้อง นี่อาสา เมื่อกี้ใช้อาสายืนโบกยืนครับ เอ้าเพิ่งตั้งได้สามสิบนาทีเองเลิกแล้วเหรอ เห็นไหมครับนู่นรถติด รถติดไม่เป็นไรขอให้ได้เรียกไว้ก่อนนะครับ ขอให้ได้เรียกประชาชนไว้ก่อน ร้อยตำรวจเอกทองหล่อสิริเมคา
ครับเชิญทางนี้ครับพี่ เชิญทางนี้ครับพี่
อ่ากล้องกล้องมีนะครับกล้องมีแต่ไฟกล้องไม่กระพริบนะครับ อันนี้ก็กล้องมีแต่ไฟกล้องไม่กระพริบ นะครับ เนี่ยกล้องมันต้องกระพริบอย่างนี้นะครับ ทำไมสองคนนั้นไฟกล้องไม่กระพริบ ฮะ ทำไมไฟกล้องไม่กระพริบท่านเนี่ยทำไมไฟกล้องไม่กระพริบ ไฟกล้องไม่กระพริบนี่แสดงว่าไม่เปิดใช่ไหม เปิดเหรอ อ๋อผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไฟ อ่า body camera ถ้าไม่กระพริบเปิดนะครับ สิบตำรวจโทบอกว่า ไฟกล้องไม่กระพริบก็เปิดนะครับ อันนี้นะครับเนี่ย ไฟกล้องไม่กระพริบ นะครับ แต่สิบตำรวจโทบอกว่าเปิด อันนี้เพิ่งตั้งได้เมื่อกี้เองรีบเลิกจัง ตั้งหมาดๆรีบเลิกกันจัง เมื่อกี้รถติดเป็นกิโลทำไมไม่มีใครสนใจ ฮะ อันนี้จะเก็บหรือจะจะอะไรครับจะตั้งต่อหรือจะเก็บ เนี่ยหน้าที่อาสา คือเก็บอุปกรณ์นะครับหน้าที่ของอาสาเก็บอุปกรณ์เก็บกลวยเก็บป้ายนะครับ อาสาอย่าไปหาทำอย่างอื่นนะครับ เพราะประชาชนแจ้งไปอาสาที่นี่เก่งกว่าตำรวจอีก สุดยอดมาก ตั้งยังไม่ถึงสามสิบนาทีนะเนี่ย ปกติแล้วมันจะต้องมีแผน ผู้กำกับสภ.หนองขาม การที่ลูกน้องออกมาตั้งจุดวันนี้ได้รับอนุญาตจากอ๋อผู้บังคับการไม่อยู่ ผู้บังคับการไม่อยู่ ผู้บังคับการไปไหนไม่ทราบนะผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีไปไหนไม่รู้ แสดงว่า ผู้กำกับสั่ง นะเพราะว่าผู้บังคับการไม่อยู่
ตามมาเลยตามมาเลย
ผู้บังคับ ผู้บังคับการอยู่ไหมผู้บังคับการอยู่ไหมผู้บังคับการจังหวัดชลบุรี ติดภารกิจไม่ใช่เหรอ เออ ถ้าทำถูกถ้าขออนุญาตถูกต้องอย่าเลิกครับตั้งต่อเลยเอาให้มันแบบสนุกสนานกันไปเลยนะ นู่นไหนรถขนของรถขนอะไรนู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่น ครับผม ฮัลโหล เจอ โอ้ยลงมาท่านพ่อหาหน้าที่สามยางเก็บป่ายเก็บกล้วยงึบงับงึบงับอยู่ <laughs> สเก้าสเก้านาเฮ็ดงานบ่ดีไหมสเก้านายืนมั่วมั่วแต่นั่งเล่นอยู่แน่บ่เห็นรถรถขี่เข้ามาหอดด้านแล้วจังมาบ่บอกกัน <laughs> โอเคโอเคฝ่ามาเขากำลังเก็บอยู่ ครับสภ.หนองขามครับ ถ้าจะถามว่าขออนุญาตผู้บังคับการถูกต้องไหมตอนนี้ผู้บังคับการไม่อยู่ไม่รู้จะขออนุญาตใครนะครับ ต้องถามผู้กำกับแล้วล่ะนะ ผู้กำกับสามารถอนุญาต ให้ผู้ใต้บังคับบัญชามาตั้งจุดตรวจได้เหรอครับ ไม่สามารถนะ เป็นผู้กำกับก็ไม่สามารถสั่งให้ลูกน้องมาตั้งจุดตรวจได้นะครับ ผู้กำกับไม่มีอำนาจนะครับ เออ อ่ะ นั่งอยู่ตั้งนานก็ไม่พากันทำนะครับ พอถึงเวลานี้แล้วก็ปุ๊บปั๊บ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 สภ.หนองขามนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ อันนี้คือทำเลทองตรงนี้คือทำเลทองเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม เอา กงเอาเอาเหล็กมากั้นทำเป็นทำเลตรงนี้เหมาะเหมาะมาก มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ไม่มีชุมชน ละแวกนี้จะไม่มีชุมชนจะเป็นป่ารอบด้านเลยเห็นไหมครับเป็นป่ารอบด้านเลย เหมาะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่เพราะไม่มีประชาชนเข้ามา ยุ่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ล้วนๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือใช้อาสาในการปฏิบัติเยอะมาก มีตำรวจอยู่สามสี่นายนอกนั้นอาสาหมดเลย สุดยอดมาก เป็นสภ.หนึ่งของชลบุรี ที่ใช้อาสา เกินกว่าอำนาจนะครับ ปกติแล้วนี่อาสาที่นี่สามารถ ขับรถ สามารถขับรถพาผู้ต้องหา ไปส่งที่โรงพักได้หรือไปส่งที่อื่นก็ได้นะครับ รอบที่แล้วผมมานี่ ประชาชนร้องเรียนว่าอาสาพาขับรถไป แล้วมีการไปส่งที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วที่เหลือค่อยไปส่งที่โรงพัก นี่แหละนี่คือ อำนาจของอาสาของสภ.หนองขามนะครับ ร้อยตำรวจเอกทองหล่อสิริเมคา ผู้ควบคุมด่านพันตำรวจตรียุวรัตน์ พันตำรวจตรียุวรัตน์ไม่มีหรอกครับ เดี๋ยวผมเดินหาพันตำรวจตรีก่อน ไม่มีอะครับ
ผมจะต้องเดินหาพวกควบคุมด่านไม่เจอเลย
ไม่มีพันตำรวจตรีน่าน่าจะติดภารกิจเอารถไปเติมน้ำมัน
เจอสวัสดิ์
เร่งด่วนนะครับ ผู้ควบคุมด่านยศพันตำรวจตรีแต่ที่นี่ไม่มีหรอกครับไม่มีนะครับ มีตำรวจอยู่สี่นาย นอกนั้นอาสาหมดเลยนี่ที่ยืนยืนอยู่นี่เนี่ยอาสานะครับไม่ใช่ตำรวจนะครับอย่าเข้าใจผิดนะ เมื่อกี้สเกลหน้าสเกลหน้าไม่ดีนะครับ ขี่รถผ่านสเกลแท้ๆสเกลเสือกไม่มองอีก <laughs> สเกลหน้าใช้อาสาครับวันนี้ต้องโทษสเกลหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะปกติแล้ว รถนักรบด่านเถื่อนขี่ผ่านเนี่ยสเกลหน้าจะต้องวอบอกก่อนนู่นสเกลหน้าอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้สเกลหน้ากำลังก้มหน้าก้มตาอยู่ เลยวอบอกไม่ทัน หลุดมาก่อน เป็น ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับจุดยุทธศาสตร์ของสภ.หนองขามนะครับ จุดนี้ประชาชนจะร้องเรียนไปบ่อยมากว่ามีการตั้ง แต่คำถามคือการตั้งจุดตรวจหรือจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ย จะต้องเป็นระดับผู้บังคับการถึงจะอนุมัติได้นะครับสภ.หนองขามตั้งบ่อยๆอย่างเงี้ยตอนนี้ผู้บังคับการไม่รู้ว่าใครเป็นคนรักษาการ แล้วไปขออนุญาตใครในการตั้งจุดตรวจหรือจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับสภ.หนองขามใช้อำนาจใดในการมาตั้งหรือว่าผู้กำกับสามารถ อนุมัติ ให้ตำรวจจราจรพร้อมอาสามาตั้งจุดตรวจได้ด้วยเหรอครับ อันนี้คือคำถามนะครับ ฝากไปถึงผบ.ตร.มีตำรวจสองสามนายที่ มี body camera แต่ไม่เปิดนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่ไม่เปิด ถามว่าถ้าไม่เปิด มีบทลงโทษอย่างไรกับตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่เปิด body camera
แล้วดำมาล่ะ
มันเป็นกฎหมายนะครับพรบป้องกันบุคคลสูญหายนะครับพรบป้องกันการทรมานและทำให้บุคคลสูญหาย การที่ตำรวจออกปฏิบัติหน้าที่จะต้อง บันทึกภาพตลอดเวลา แต่มีตำรวจสองนาย กล้องไม่กระพริบแต่เขาบอกว่าเปิด เอ่ออันนี้อาจจะเป็นความรู้ใหม่ก็ได้ผมไม่รู้นะครับ ถ้า body camera ไฟสีฟ้าไม่กระพริบมันเปิดหรือไม่อันนี้คือคำถาม แต่ตำรวจ ยศสิบตำรวจตีไอ้สิบตำรวจโท บอกว่า ไฟไม่กระพริบ แต่เปิดเออ ใครที่พอรู้เกี่ยวกับ body camera ช่วยอธิบายหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมได้คำอธิบายจากสิบตำรวจโท ท่านหนึ่ง ผมถามว่าทำไมไฟไม่กระพริบเขาบอกว่าเปิดอยู่กล้องเปิดอยู่ นะ จับตั้งหนุ่งตั้งนานแล้วนะครับแต่ไม่มีทำไม่มีการทำบันทึกอะไรทั้งสิ้นพอพอพวกผมมาถึงมีการทำบันทึก แล้วถามว่าถ้า ถ้าตำรวจปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่เปิดกล้องทุกนาย ถามว่าความโปร่งใส ผู้กำกับจะใช้อำนาจอะไรในการตรวจสอบ อ่า ผู้กำกับจะใช้อำนาจอะไร ตรวจสอบว่าลูกน้องปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องหรือไม่มีการเรียกรับหรือไม่มีการข่มขู่หรือไม่หรือว่ามีการทำอย่างอื่นอย่างใดนอกเหนือจากอำนาจตัวเองหรือไม่ผู้กำกับจะรู้ไหมครับ เพิ่งตั้งเมื่อกี้นะครับแต่เลิกแล้ววสิบสี่เร่งด่วนหลังจากที่มีพวกเราลงมาสอบถาม นี่เพิ่งวิ่งมานะครับ ไม่รู้ไปไหนมาแต่เพิ่งวิ่งมา มาดูหน้าที่หลัก หน้าที่หลักของอาสามันต้องทำแบบนี้ครับนี่หน้าที่ของอาสานะครับ ส่วนอาสาที่ไปยืนเป่ายืนตรวจเขาเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่นะครับ อาสาที่ไหนก็แล้วแต่อย่าหาทำนะครับ ถ้ามีประชาชนร้องเรียนไปอีกก็จะมาอีกนะครับ เราไม่สนับสนุน ให้ใครทำผิด หรือไม่สนับสนุนให้ใครเติมทำเกินอำนาจหน้าที่ นะครับ ตั้งได้ไม่ถึงได้ประมาณสามสิบนาทีนะตั้งได้สามสิบนาทีนะครับ พอเห็นพวกเราปุ๊บเลิกทันทีเลย ผมเปิดประตูรถลงลงได้ไม่ถึงห้านาทีเลิกทันทีอาสาเดินเก็บเลยโดยที่ตำรวจไม่ต้องสั่งให้เก็บนะครับ อาสาเป็นคนเดินเก็บเลย ดูวิธีบรรทุกสิ่งของ นี่นี่แหละนี่คือหน้าที่หลักของอาสานะครับ นี่ นี่ก็อาสานะไม่ใช่ตำรวจนะ
อาสามีหน้าที่เก็บของ
ถูกต้อง
ตามนี้เลยใช่ไหม
นี่ให้ดูตัวอย่างของอาสาเนี่ยอาสาต้องทำแบบนี้
เนี่ยอาสามีหน้าที่เก็บของถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
นั่นแหละ แต่
อืม
สิ่งสิ่งปกคุม
ไม่ตำรวจเขามีอำนาจพิเศษ
หรอ
ครับตำรวจมีอำนาจพิเศษ ถึงจะบรรทุกยังไงก็ช่าง
<laughs> ไม่ผิด
ไม่ผิด เพราะเพราะไม่มีใครจับ
ตามตาม ใช่
เออ
ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าประชาชนตำรวจจับ แต่ถ้าตำรวจไม่มีใครจับเพราะไม่มีใครกล้าจับตำรวจนะครับ ลงปุ๊บเก็บปั๊บ
ภาษาเยอะมากเลย
แสดงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เพียงพอนะครับสภ.หนองขามเนี่ยนะครับ เป็นไปได้ก็
นับนับเจ้าที่
สี่คน
สี่ หืม
เมื่อกี้มีสี่คนเพิ่งมาเพิ่มสองคนเมื่อกี้นี้เองนอกนั้นอาสาหมดเลย เพิ่งมาเพิ่มสองคนเมื่อกี้นี่ขี่รถมาเมื่อกี้ นอกนั้นใช้อาสาหมดเลย เอาเขาไปนั่งแทนที่จะทำเอกสารให้เรียบร้อย พอพวกเรามาเก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงมานั่งทำเอกสาร เออ
ตอนแรกเอกสาร
สุดยอดสุดยอด ด่านก็เลิกเลิกเร็วเกิน สองทุ่มกว่าไม่เท่าไหร่ผม ผมลงมาไม่ถึงห้านาทีเลย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆนะครับคืนนี้ อ่าน่าจะมีการไปตั้งที่อื่นอีก พระราชบัญญัติอะไรอะไรป้ายอะไรเนี่ยไม่รู้จะมาติดทำไมนะครับ ในเมื่อ เริ่มต้นการกระทำของพวกท่าน ถามว่าถูกต้องไหม การตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์อ่าการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์การตั้งจุดตรวจ พวกท่านได้ขออนุญาตถูกต้องไหมเป็นไปตามระเบียบไหม สนับสนุนครับสนับสนุนในการปฏิบัติหน้าที่มาเมื่อกี้นู้นรถติดอยู่นู้น รถติดยังไงไม่สนใจครับขอแค่ได้เรียกเรียกเยอะๆไว้ก่อนส่วนรถจะติดใครจะเดือดร้อนช่างมันไม่สนใจครับขอแค่ได้เรียกขอแค่ให้ได้ตรวจ อย่างอื่นใครจะเดือดร้อนประชาชนจะเป็นยังไงช่างมันไม่สนใจครับ นะ อยากรู้ไหมครับที่ไหนสภ.หนองขาม แหม
จะมีการ
พี่ตามผมไปโรงพักกันไหม
นู่น ปกติจะใช้รถอันนั้นเป็นคนบรรทุกผู้ต้องหาปกติเขา อันนี้คือสเต็ปของสภ.หนองขามนะครับ
จะล่วงไหมเนี่ยของเนี่ย
นั่นกว่านี้
แจ็ค
ปกติเขาจะใช้รถคันนั้น
จะล่วงไหมของเนี่ยไม่มีเสียงป้องกันให้ตำรวจเรียราช
ไม่ล้วงรถตำรวจเขามีคาถาพี่
ฮะฮะ
รถตำรวจเขามีคาถา
เราจะเป็นคนจับมันก็ไม่ใช่สิ่งป้องกันนะ
คาถาไอ้แจ็คอ๋อคาถาแบบเปี้ยงห้ามล่วง
เออ
ถ้าประชาชนเนี่ยจะถูกไหมจะถูกจับไหมไม่ปกคลุม
รถตำรวจเขามีคาถาเขามีของ
ป้องกันนะครับ
ไม่มี
ต่อให้บรรทุกยังไงก็ไม่มีใครกล้าจับ
หน้าถูกต้องครับเป็น
เออ จริง
ใช่เอง ใช่เอง
แต่ถ้าเป็นประชาชนนะนู่นมึงขี่อยู่เลนสี่กูก็จะตามจับมึง อันนี้ของประชาชนนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับถามว่าจะไปยังไงนู่น นู่นรถประจำตำแหน่งของสภ.หนองขามนู่นครับ
มีรถเคลื่อนย้ายใช่ไหมคะ
มีซูซูกิซูซูกิคันนั้น
รถรถคันนี้จะต้อง
ไม่ต่อทะเบียน
จะต้องจอดไว้ในป่าตลอดนะรถคันนี้นะครับ
รถนั้นไม่มีพรบด้วยใช่ไหม
วันไหนที่ได้ผู้ต้องหาเยอะๆเนี่ยวันไหนที่ได้ผู้ต้องหาเยอะๆรถคันนี้
แจ้งแจ้งกลับไปเรื่องไปถึงไหน ตามเรื่องหรือเปล่า
จะเป็นการจะเป็นรถขนผู้ต้องหาไปโรงพักเนี่ยรถคันนี้
เขียนใบสั่งสอบปรับหรือยัง
นะครับ
แล้วแล้วมีแล้วมีพรบติดมาหรือยังทีนี้ เขาไม่แก้ไขเลยใช่ไหม
ตั้งถูกทำไมไม่ตั้งต่อเอ่อคำถาม
ไปได้ยกไปดิ
ถามหาพันตำรวจตรีไม่ต้องถามหาครับ หาไม่เจอไม่รู้ท่านไปไหน
ไม่มีหรอก
พอเราลงมาก็มีตำรวจอยู่แค่นี้มีตำรวจอยู่สี่นายอาสาสี่ห้านาย สรุปแล้วพันตำรวจตรีผู้ควบคุมด่านอยู่ไหนไม่ทราบครับ ท่านอาจจะไปภารกิจเร่งด่วนนะครับอาจจะไปจุดเกิดเหตุหรือว่ามีเด็กก้นเด็กแว้น เลยต้องรีบไป เลยทิ้งให้อาสากับตำรวจปฏิบัติหน้าที่กันอยู่อย่างนี้นู่นจอดรถ
กองเกินลังเรื่องเนี่ยทำไมไม่เก็บละโอหายเข้าป่าไปแล้วดูครับท่านพี่น้อง
เป็นไงครับที่จอดรถ สุดยอดไหม
เจ้าหน้าที่หายหมด
โอ้โห
สถานที่หมอแล้วเกินนะ
สถานที่ก็บอก
เป็นจุดตรวจของสภ.หนองขาม ตรงนี้จะเป็นการตั้งประจำนะครับ สังเกตดูทำเลไหม
เออ
รอบข้างนี้เป็นป่าหมดเลยแต่ตรงนี้จะโล่งๆไหมครับจะมีการถางเพื่อทำพื้นที่ เอาไว้ทำคอกนะครับเพราะว่าตั้งประจำตรงนี้คือตั้งประจำเนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับ จะมีการถางป่าบริเวณนี้คือตั้งประจำตรงเนี้ย ที่อื่นเป็นป่าทึบหมดเลยเห็นไหมครับ ไอ้ทางเดินเนี่ยถ้าบ้านเราก็เรียกว่าอะไรขวยหนู
แมน
ยางจนสึก
แมน
เนี่ยไอ้ทางเดินเนี่ยเนี่ยแหละทางเดินทะลุไปไอ้รถที่จอดอยู่ในป่านู่นน่ะ
ทำไมหนูเที่ยวดูนี่
เอ้ย
เป็นข้องอลอด
ทางเดินนี่แปลนยิ่งกว่าขวยหนูอีกทางเดินเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาใช้เอาไว้ตั้งนะครับตั้งแผงควบคุม อ่าอาสาไม่มาเก็บแล้วหน้าที่อาสานะเนี่ยเก็บเนี่ยหน้าที่อาสานะ
ใช่ใช่
อาสาสี่ห้าคนเมื่อกี้ทำไมไม่มาเก็บ
หมดเลย
เออ
ในป่าไม่มีงูเหรอคะ
ไอ้คนหนึ่งมาลงไม่ถึงหนึ่งนาทีสองนาทีอาดาเก็บซะแล้วมันไม่ทันการอะไรเลยยังไม่ได้สอบถามอะไรเลยพี่หนุ่ม มันเป็นอะไรที่
เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมขี่มาจากนู้นสเกลเขาใช้อาสาเป็นสเกล เผอิญสเกลเมื่อกี้ตาถั่ว
อืม
สเกลมัวแต่ก้มดูพื้นขี่รถผ่านมาไม่เห็น เลยวอบอกไม่ทัน สเกลวอบอกไม่ทันมาถึงนี่แตกหึ่มเลยอาอาสาเดินเก็บกลวยบุบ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 เลย ปกติสเกลจะวอบอกก่อนนะครับว่ามีรถนักรบด่านเถื่อนมาตรงนี้เขาจะเคลียร์พื้นที่ไว้รอแล้ว
โอเคกิติ
นะครับ แต่วันนี้ไอ้สเกลที่ยืนอยู่ตรงนู้น อ่า เรียกว่าอะไร
น้องมานะ
ปฏิบัติหน้าที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับมัวแต่ก้มหน้า
ตอนนี้
รถนักรบด่านเถื่อนขี่ผ่านแต่ไม่วอบอกเพราะว่ามองไม่เห็นนะครับ
ทุกอย่างก็ไม่เหลือซากให้เราเห็นอีกแล้ว
ตอนนี้มีความว่างเปล่า
มองไม่เห็นเพราะอะไร เพราะว่า รถติดยาวมาก
ตอนนี้มีแต่ความว่างเปล่า
คือเขามั่นใจแล้วว่าทุกคันที่วิ่งมาเนี่ยจะต้องโดนเรียกหมดไม่มีคันไหนพลาดเขาจะเขามั่นใจมากนะครับเพราะว่ารถติดยาวไปถึงนู้นนะ ใช้อาสายืนเรียกเนี่ยสองเลนเนี่ยใช้อาสายืนเรียกหมดเลยนะครับ ตำรวจมายืนอยู่ตรงเนี้ยตำรวจยืนอยู่นี่สองนายแล้วก็นั่งอยู่นี่สองนาย อาสายืนโบกอยู่นู่นกลางถนนนู่นสุดยอดไหม อาสาหนองขามนี่เก่งจริงๆอ่ะไม่ธรรมดานะครับอาสาหนองขามนี่โอ
โลกในพริบตาเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นโลกในพริบตา
้ อืม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยดู
ทำเลเหมาะมาก บริเวณนี้เป็นป่าหมดเลยนะครับเนี่ย เป็นป่าหมดเลยแล้วเป็นเป็นเลียบมอเตอร์เวย์ด้วย ซึ่งไม่มีบ้านเรือนประชาชนไม่มีประชาชนที่จะเดินผ่านไปผ่านมาที่ว่าให้เห็นเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะแก่การที่จะตั้งจุดตรวจตรงนี้มากนะตรงนี้เป็นการเหมาะมาก ถ้าเป็นไปได้นะครับ เทศบาลนะครับ รบกวนขอกล้องขอกล้องวงจรปิดตรงนี้สักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็กล้องวงจรปิดตรงนี้สักตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้มาส่องดูพฤติกรรมของตำรวจที่มาพากันมาตั้งตรงนี้ ว่าตั้งถูกต้องหรือไม่นะครับ
รถเขาไม่เอารถเขาไม่อยู่แล้วเขาไปแล้ว
รถจอดในป่านู่น รถเขาจะออกนู่นครับ ในป่าหลังป่านี่จะเป็นถนนเขารถจอดไว้ในป่าเขาจะขี่ออกนู่น ออกไปนู่น นี่แหละสภ.หนองขาม วันนี้ใส่เสื้อเหลืองด้วยแหละ
ตอนนี้มี
ใส่เสื้อเหลืองพอดี
เขาบอกว่า
แวะมาชลบุรี ก็เลยมาเยี่ยมอ่ามาเยี่ยมพี่เป่งทองมาเยี่ยมพี่พันนา
เนี่ยทั้งกับ ทั้งกับเราเนี่ย
นะครับ
แต่
มาเยี่ยมเจ๊มุกดา
มีคนโทรบอกแล้ว
จริงๆแล้วไม่ได้มีเจตนาที่จะขี่มาหาด่าน
เร็วเร็วมากมีเลยค่ะ
นะครับไม่ได้มีเจตนานะ แต่เผอิญมีประชาชนร้องเรียนไปว่าพี่
ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ขอ
มันมีการตั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับเราก็เลยมาดูให้ เขาบอกว่ามีอาสาปฏิบัติหน้าที่ เราก็เลยอยากรู้ว่ามันจริงไหมการที่
ให้เจ้าของพื้นที่นำทางพาหลง
อาสาปฏิบัติหน้าที่แทนตำรวจมันจริงไหมเราอยากรู้นะครับโอเคนะ แบ่งปันบรรยากาศให้แล้ว ถามหาผู้คุมด่านพันตำรวจตรีไม่มีหรอกครับไม่มีไม่เห็น ลงมาไม่ถึงห้านาทีอาสาเดินเก็บป้ายเก็บกลวยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถ้าทำถูกทำต่ออย่าเก็บนะครับทำเลย พวกผมไม่มีอำนาจห้ามท่านหรอก อยากทำอะไรทำเลยนะครับถ้าคิดว่าท่านขออนุญาตถูกต้องการตั้งจุดตรวจต้องขออนุญาต
เจ็บไหม
พลตำรวจ
ไม่ไม่ไม่ตั้งอาจจะตั้งกลวยเหมือนวันนั้น
นะครับ ต้องขออนุญาตพลตำรวจนั่นก็คือผู้บังคับการ
เยอะเลย
ผู้กำกับไม่มีอำนาจสั่งให้ตั้งจุดตรวจนะครับ อย่าลืมนะ ผู้กำกับท่านไม่มีอำนาจให้สั่งสั่งให้ตั้งจุดตรวจ ท่านมีอำนาจสั่งให้ตั้งจุดสกัดกรณีที่มีเหตุจำเป็นเท่านั้น
เราเนี่ยเรา ไป
นะครับ
ไป
แต่ผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ผู้บังคับการจังหวัดชลบุรี
เออไปก็ไป
คือใคร แต่ที่ผมรู้คือมันน่าจะว่างอยู่
เออไปไปใช่ครับ
หรือว่าผมอาจจะยังไม่รู้
ไอ้ขอบพาย
แต่ถ้าผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีท่านได้อนุญาตให้สภ.
ลงลงไผ่หลังแม่งม้วนเองมันไม่ไกลหรอก
หนองขามมาตั้งจริง ผมก็ต้องขออภัย
แต่พอดีมันมีใกล้ละใกล้กว่า
นะครับ เพราะตอนนี้ผมทราบมาว่า
ตรงนี้
เออสวัสดิการ
ชลบุรี
อันนี้ใกล้กว่า
ผู้บังคับการว่างอยู่
แต่ว่า ชัวร์เลยว่าไอ้นี่มันจะมาแจ้ง
น่าจะว่างอยู่นะ
นะไม่ปล่อยไป
ถ้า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 ท่านใดเป็นมาเป็นรักษาการแทนผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับถ้าท่านได้อนุญาตพวกเขาจริงๆก็ต้องขอโทษขออภัยแต่ถ้าเกิดขออนุญาตถูกต้อง
เรื่อง ไอ้ตัว
เห็นพวกผมเก็บทำไมอันนี้คือคำถาม นะครับ ถ้าขอถูกต้องทำถูกต้องทำไมไม่ตั้งต่อ พวกผมลงไม่ถึงห้านาทีอาสาเดินเก็บป้ายเก็บกลวยมันคืออะไร
ไม้สูบบุหรี่อยู่นะก็ต้องแจ้งให้หน่อยนะ
โอเคฝากทุกๆคนแล้วกันวันนี้แวะมาเยี่ยมเยือน มาเยี่ยม หนองขาม ก็มีคณะเจ้าภาพมีเจมุกดา เจมุกดาเจ้าภาพที่พี่พนา
ครับ
พี่พนานี่พี่ฟรีสไตล์มาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> แล้วก็ป๋าเป่งทอง อันนี้คือเจ้าภาพของหนองขามนะครับ
มีคนบอกว่าแต่งตัวไม่สุภาพลงด่าน
อ๋อ
ดูเนี่ยแต่งแบบเนี้ยเสียกาม
แล้วก็พี่อมรพี่อมรนี่หลงมา
สวัสดีค่ะ
หลงมาแต่เมื่อวานแล้วไม่ยอมกลับบ้าน
บ้านเลยค่ะ
กลับกลับบ้านไม่ถูกเลย
วันค่ะ ยาวไปยาวไป
กำลังลงไหลหนองขาม
โอเคครับขอบคุณทุกคน เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำเสนอใหม่ วันนี้แวะไปเยี่ยมชมเฉยๆ มีอะไรเดี๋ยวจะนำเสนออีกครั้งขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขยับฝาปิดรถหน่อย หลับรถหน่อย